สงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ตอนที่ สามสิบเอ็ด สังหารเจ้าอาศัยเพียงหนึ่งกระบี่ ต้วนหลิงเทียนเขาไม่คิดจะใช้กระบี่จริงๆงั้นหรือ เมื่อหลี่หนานเฟิง ผู้อาวุโสหลี่หัว และคนอื่นๆในตระกูลหลี่ มองไปยังหลิงเทียนที่คิดจะรับมือฟางเจี้ยนด้วยมือเปล่า พวกมันถึงกับตกตะลึง เด็กน้อยผู้นี้เสียสติไปแล้วหรือไร เหตุผลเดียวที่หลิงเทียนสามารถปลิดชีวิตฟางเฉียน ที่มีการระดับการบ่มเพาะอยู่ที่การบ่มเพาะร่างกายขั้นที่หก ทั้งที่หลิงเทียนยังมีระดับการบ่มเพาะร่างกายเพียงขั้นที่สี่นั้น สาเหตุหลักคืออาวุธในมือ กระบี่ที่เขาใช้ออกนั้นว่องไวจนสามารถปลิดชีพฟางเฉียนได้ในเวลาเพียงเสี้ยวพริบตา หลิงเทียนที่ไร้กระบี่ย่อมไม่ใช่คู่ต่อกรของฟางเจี้ยน ถึงแม้หลิงเทียนจะมาถึงระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดด้วยความรวดเร็วที่น่าสะพรึง แต่ว่าตอนนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีระดับการบ่มเพาะถึงขั้นก่อกำเนิด การไม่ชักอาวุธเช่นนี้มันออกจะ คนทั้งหมดที่รับชมเหตุการณ์ได้แต่ตกตะลึง ฝูงชนเริ่มพูดคุยเสียงดังออกมา ต้วนหลิงเทียนคิดจะรับมือฟางเจี้ยนด้วยมือเปล่าเช่นนั้นหรือ เขาเสียสติไปแล้วหรือไรกัน หรือว่าเขารู้ตัวดีว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฟางเจี้ยน เช่นนั้นเขาจึงไม่สนใจที่จะใช้กระบี่ คงเป็นเพราะเขาคิดว่าถึงพยายามไปก็ไร้ผลเป็นแน่ อืม อาจจะเป็นเช่นนั้น ต้วนหลิงเทียน รับกระบี่ของข้า ทันใดนั้นเอง เสียงตะโกนของเฉินไม่เอ๋อก็ดังขึ้น ก่อนที่นางจะโยนกระบี่ของนางไปยังหลิงเทียน นับตั้งแต่วันนั้นที่เฉินไม่เอ๋อได้เห็นฝีมือการใช้กระบี่ของหลิงเทียน นางก็ประทับใจในการใช้กระบี่ของเขา จนนางกลายเป็นผู้คลั่งไคล้กระบี่คนหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมานางก็พกกระบี่เอาไว้ไม่ให้ห่างตัวตลอดเวลา นางไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้มีโอกาสมอบกระบี่ที่นางพกมาให้แก่หลิงเทียนเพื่อช่วยเหลือมัน แต่ในขณะที่นางคาดหวังว่าหลิงเทียนจะรับกระบี่ไปใช้ พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนพระคุณ นางกลับต้องตกตะลึงจากการกระทำของหลิงเทียน เค้ง มันโยนกระบี่ของนางคืนมาอย่างไม่สนใจ นางได้แต่มองกระบี่บนพื้นตรงหน้าด้วยสายตากาดเกี้ยว เจ้า ใบหน้าของเฉินไม่เอ๋อคล้ำลงเล็กน้อย ก่อนที่จะกระทืบพื้นด้วยความโกรธ หน้าตาที่งดงามพลันบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ตอนนี้นางโกรธจนพูดไม่ออก ตัวหลิงเทียนคงเสียสติไปแล้วจริงๆ แม่นางเฉินอุตส่าห์ส่งกระบี่ไปด้วยความจริงใจ มันยังกลับกล้าปฏิเสธน้ำใจของนาง หรือมันคิดว่าจะเอาชนะฟางเจี้ยนโดยไร้กระบี่จริงๆ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครที่กำลังชมดูเหตุการณ์ พวกมันก็อดประหลาดใจไม่ได้ แม้กระทั่งหลี่หลัวหรือเคอเอ๋อ ก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเมื่อเห็นการกระทำของหลิงเทียน พวกเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าหลิงเทียนคิดจะกระทำสิ่งใดกันแน่ เด็กน้อยคนนี้คิดกระทำสิ่งใดกันแน่ สีหน้าของหลี่หลัวเต็มไปด้วยความกังวล การปรากฏตัวของผู้อาวุโสหลักตระกูลฟาง ได้ขัดขวางแผนการที่เขาวางเอาไว้ในตอนแรก เมื่อมีมันอยู่ ตอนนี้ต่อให้หลิงเทียนจะได้รับอันตราย หลี่หัวก็ไม่อาจลงมือช่วยเหลือมันได้ เพราะผู้อาวุโสหลักตระกูลฟางย่อมลงมือขัดขวางมันเอาไว้เป็นแน่ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆของตระกูลหลี่ก็ถูกคนของตระกูลฟางคอยจับตาดูการเคลื่อนไหวแทบจะทุกฝีก้าว เห็นได้ชัดว่าตระกูลฟางเตรียมการมาอย่างรอบคอบ พวกตระกูลฟางต้องการให้ฟางเจี้ยนสังหารหลิงเทียนเพื่อแสดงพลังอำนาจของตระกูล ยามนี้ผู้อาวุโสหลี่หัวได้แต่ยืนกังวลอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าเขารู้แต่แรกว่าหลิงเทียนจะเสียสติจนไม่คิดจะใช้แม้กระทั่งกระบี่เพื่อรับมือฟางเจี้ยน เขาจะกักตัวมันไว้เสียตั้งแต่เมื่อวาน ไม่มีทางปล่อยให้มันมาเผชิญชะตากรรมบัดซบเช่นนี้เป็นแน่ แต่ทว่ายามนี้มันสายไปเสียแล้ว ลูกพี่ ไขมันน้อยที่ยืนอยู่ติดขอบหน้าของกลุ่มคนตระกูลหลี่ตะโกนออกมาอย่างเป็นห่วง ใบหน้ากลมๆกับตาหยีๆของมันฉายแววกังวลอย่างเห็นได้ชัด ตัวหลิงเทียนคาดมิถึงว่าเจ้าจะเข้าใจอะไรง่ายเช่นนี้ เจ้าคงรู้ตัวสินะว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะใช้กระบี่หรือไม่ใช้ ผลที่ได้มันก็ไม่ต่างกัน อย่าได้กังวล ข้าจะให้เจ้าตกตายอย่างรวดเร็วโดยที่เจ้าไม่ทันได้เจ็บปวดด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่าฮ่า ฟางเจี้ยนแสดงสีหน้าหยามหยันออกมาพร้อมคำเยาะเย้ย พลังงานต้นกำเนิดของเขาสั่งสมจนมันเปี่ยมล้นไปด้วยพลานุภาพอัดแน่นกันอย่างถึงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้ว ตอนนี้มันพร้อมจู่โจมออกได้ทุกเมื่อ ใครก็สามารถพร่ำวาจาโอ้อวดได้ทั้งนั้นล่ะ แต่ถ้าเจ้าต้องการจะฆ่าข้า ข้าก็ต้องขอดูก่อนว่าความสามารถของเจ้าเพียงพอหรือไม่ ข้าหวังว่ามันคงไม่ใช่ลมที่ผายออกมา ตัวหลิงเทียนฉีกยิ้มเย็นชาออกมา พร้อมกับกล่าววาจาตอกหน้าอย่างไม่หวั่นเกรง อย่าได้เสแสร้งเป็นทองไม่รู้ร้อนไหนเลย ได้เวลาตายของเจ้าแล้ว ไอเด็กบัดซบ แววตาของฟางเจี้ยนเปลี่ยนไป มันควบแน่นพลังต้นกำเนิดไว้ที่สองขาก่อนที่จะปลดปล่อยออกมาราวกับจุดระเบิด มันพุ่งไปยังหลิงเทียนด้วยความเร็วสูง ราวกับลูกเกาทัณฑ์พ้นคันศร พลังงานต้นกำเนิดในฝ่ามือของมัน ควบแน่นจนแลคล้ายมีกลุ่มเมฆมาห่อหุ้มเอาไว้ กลิ่นอายอันตรายและรังสีสังหารทั้งหมดพุ่งไปยังหลิงเทียนอย่างน่าสะพรึง วิชาระดับปฐพีขั้นสูง ฝ่ามือเมฆาล่องลอย วินาทีเดียวกันกับที่ฟางเจี้ยนปลดปล่อยวิชาฝ่ามือออกมา พลังงานฟ้าดินที่ควบแน่นเป็นบอลสองลูกที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของฟางเจี้ยน ก็ฉายภาพร่างแมมมอธโบราณชัดเจนถึงสองตัว ตอนนี้ราวกับว่าหัวใจของทุกคนของตระกูลหลี่ตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม หลี่หลัวกระชับกระบี่ในมือเอาไว้แน่น นางพร้อมจะตะลุยฝ่าล่าสังหารละเลงเลือดทุกผู้คนของตระกูลฟาง ที่ขัดขวางการช่วยชีวิตบุตรชายของตน หืม ตัวหลิงเทียนที่กำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวทุกย่างก้าวของฟางเจี้ยน กล่าวอย่างใจเย็น ราวกับว่ามันไม่ได้สนใจสถานการณ์ร้ายแรงจากการที่ฟางเจี้ยนพุ่งมาด้วยพลังมหาศาลแม้แต่น้อย ตอนนี้เขากลับพบอะไรบางอย่างแวบขึ้นมา ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ มุมปากของหลิงเทียนคลี่ยิ้มเย็นชาออกมาจากการค้นพบอะไรบางอย่าง ในขณะที่เหลืออีกเพียงเสี้ยวพริบตาที่การโจมตีของฟางเจี้ยนจะบรรลุผล หลิงเทียนก็พลันขยับตัวด้วยความรวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาด ร่างกายส่วนบนของมันวูบไหวเอนลงมาราวกับไร้กระดูกในฉับพลัน การเคลื่อนไหวเช่นนี้มนุษย์ธรรมดาโดยทั่วไปไม่สามารถกระทำได้อย่างแน่นอน ฝ่ามือของฟางเจี้ยนพุ่งผ่านหลิงเทียนไปโดยไม่อาจแม้แต่จะสัมผัสชายเสื้อของมัน แรงลมจากฝ่ามือของฟางเจี้ยนถึงกับกรรโชก ส่งผลให้ชุดคลุมสีม่วงของต้วนหลิงเทียนโบกสะบัด ตาย เมื่อการลงมือครั้งแรกกลับพลาดเป้า ฟางเจี้ยนพลันตอบสนองในฉับพลัน มันตะโกนออกมาเสียงดังสนั่น ก่อนที่มันจะพลิกฝ่ามือเพื่อลงมือจู่โจมต่อเนื่องอีกครั้งไปยังกลางอกของหลิงเทียน ที่สามารถเอนตัวหลบฝ่ามือเมื่อครู่ของมันได้ แต่ทว่าภาพที่ทุกคนเห็นมันกลับพิสดารจนน่าเหลือเชื่อเกินไป สองขาของหลิงเทียนเริ่มสั่นไหว ก่อนที่จะดัดงอในแง่มุมที่เป็นไปไม่ได้ ร่างกายของมันก็บิดผันราวกับไร้ข้อต่อ แทบไม่ต่างอะไรกับการเคลื่อนที่ของสัตว์จำพวกอสรพิษ ร่างกายของหลิงเทียนหยิบยืมแรงปะทะจากฝ่ามือของฟางเจี้ยนในเสี้ยวพริบตา ที่ฝ่ามือมันสัมผัสถูกตัว มันอาศัยแรงดังกล่าวบิดตัวเคลื่อนย้ายร่างของมันไปในทิศทางที่อาจเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ มันสามารถม้วนพลิกกลับลำตัวกลางอากาศ ก่อนที่จะก้าวมายืนด้านหลังของฟางเจี้ยนในชั่วพริบตา ฝ่ามือเมฆาล่องลอยที่ร้ายกาจของฟางเจี้ยนกลับต้องสิ้นท่าให้แก่หลิงเทียนถึงสองครั้งสองครา หลิงเทียนสามารถหลบได้ถึงสองครั้งติด วิชาท่าล่าง ผู้อาวุโสหลี่หัว และประมุขตระกูลหลี่พลันกล่าวออกมาโดยพร้อมเพรียงกัน พวกมันแทบไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า หลังจากที่เสียงของพวกมันดังออก เรื่องราวที่ไม่คาดฝันกลับบังเกิดขึ้นสะกดสายตาของผู้คนทั้งหมดอีกครั้ง ทุกคนโดยรอบที่ยังไม่ทันได้หายตกตะลึงจากการเคลื่อนไหวเมื่อครู่ของหลิงเทียน ตอนนี้ยังมีเรื่องน่าเหลือเชื่ออุบัติขึ้นในสายตาพวกมันอีกครั้ง พวกมันได้แต่ยืนมองฉากตรงหน้าอย่างตกตะลึงจนแทบหยุดหายใจ ภาพที่พวกมันเห็นคือหลิงเทียนไปอยู่ด้านหลังของฟางเจี้ยนอย่างน่าอัศจรรย์ และในขณะที่ฟางเจี้ยนหันกลับมาเพื่อย้ายฝ่ามือที่อยู่ในระดับเอวเพื่อโจมตีต่อเนื่องออกมาอีกครั้งนั้น ชั่ว มีเพียงผู้บ่มเพาะระดับสูงเท่านั้นที่สามารถมองเห็นประกายแสงสีม่วงวูบไหวตัดอากาศที่เกิดขึ้นในเสี้ยวพริบตา มันว่องไวจนไม่สามารถมองเห็นได้ชัด เพียงพริบตาเดียวที่เส้นแสงบังเกิดขึ้น ก็นับว่าการจู่โจมของหลิงเทียนได้จบลงแล้ว ออก ร่างกายของฟางเจี้ยนสั่นสะท้าน พร้อมกับส่งเสียงอื้ออึงออกจากลำคอ รอยสีแดงเริ่มปรากฏอยู่ตรงลำคอของเขา แม้ว่าเขาพยายามจะปกปิดรอยบนคอสักเพียงไหน ก็ไม่อาจหยุดยั้งโลหิตที่หลั่งไหลออกมาได้ เพียงเวลาไม่ถึงสองลมหายใจ โลหิตก็ชโลมไปทั่วฝ่ามือของมัน มันได้แต่เบิกตากว้างมองไปยังหลิงเทียนอย่างเหม่อลอย ในขณะที่ค่อยๆทรุดตัวลง ตอนนี้มันไร้สิ้นอำนาจใดๆที่สามารถทำร้ายเด็กหนุ่มได้อีกแล้ว เจ้าอยู่ในระดับขั้นก่อกำเนิดแล้วอย่างไรเล่า สังหารเจ้าอาศัยเพียงหนึ่งกระบี่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยเย็นชาและอำมหิต ฟางเจี้ยนได้แต่มองหลิงเทียนด้วยสายตาสิ้นหวังเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะล้มลง ภาพเหตุการณ์ตรงหน้ากระแทกไปยังกลางใจของทุกคนที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ สังหารเจ้าอาศัยเพียงหนึ่งกระบี่ คำพูดดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าไม่ได้กล่าวเกินเลยแต่อย่างใด และสิ่งที่สำคัญที่สุด ผู้ที่ลงมือสังหารคนในระดับขั้นก่อกำเนิดขั้นที่หนึ่งกลับเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดเท่านั้น ลูกเทียน นายน้อย ลูกพี่ ทั้งสามเสียงต่างตอบสนองต่อเหตุการณ์เบื้องหน้าได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะกรูเข้าไปหาหลิงเทียน ดูเหมือนเด็กสาวจะลืมความเขินอายไปจนหมดสิ้น นางพลันกระโดดเข้าไปกอดหลิงเทียนอย่างแนบแน่น พวงหน้าอ่อนใสของนางปรากฏสีแดงระเรื่อหลังจากที่รู้ตัวว่ากำลังทำสิ่งใดอยู่ ทว่านางกลับไม่ยอมผละออกจากอ้อมอกของหลิงเทียน หลี่หลัวและหลี่ซวนที่มองไปยังภาพตรงหน้าได้แต่แย้มยิ้มก่อนที่จะส่ายหัวไปมา ทั้งคู่ไม่คิดจะแยกคนทั้งสองออกจากกัน กลับปล่อยให้หลิงเทียนและเคอเอ๋อโอบกอดกันต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า ตาแก่ฟาง ข้าคิดว่าวันนี้เจ้าคงต้องกลับบ้านมือเปล่าเสียแล้ว หลี่หัวมองไปยังผู้อาวุโสหลักตระกูลฟาง ก่อนที่จะกล่าวออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความเย้ยหยัน เมื่อเขาได้หักหน้าศัตรูเก่าของเขา ฮึม อาวุโสหลักตระกูลฟางจ้องมองไปที่หลิงเทียนด้วยสายตาเย็นชา ก่อนที่จะเดินกลับเข้าไปยังที่พักของตระกูลฟางอย่างรวดเร็ว สมาชิกทุกคนของตระกูลฟางรวมทั้งประมุขฟางยี่ ล้วนแล้วแต่มีสีหน้าน่าเกลียด ก่อนที่จะเดินตามผู้อาวุโสหลักของพวกมันเข้าไปด้านใน พวกเขาคิดจะทำลายขวัญและกำลังใจของตระกูลหลี่ แต่ทว่าเรื่องราวกลับพลิกผันตาลปัตร สิ่งที่พวกมันได้กลับไปในวันนี้คือความหนาวเหน็บจับขั้วหัวใจ ในตระกูลหลี่บังเกิดสัตว์ประหลาดขึ้นมาแล้ว ซ้ำร้ายมันยังมีอายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้น อายุแค่สิบห้าปี ยังเหลือเวลาให้เติบโตอีกมาก วิชาท่าร่างกระบี่ที่ว่องไวจนแทบมองไม่ทันและยากแก่การคาดเดานั้น ทำให้หัวใจของพวกมันเต็มไปด้วยความพรั่นพรึง จะปล่อยให้เด็กคนนี้เติบโตไปมากกว่านี้ไม่ได้เด็ดขาด เวลานี้ภายในใจของพวกมันล้วนแล้วแต่คิดเรื่องเดียวกัน เอ๊ะ เอ๊ะ หลี่หัวกระแอมไอสองครั้ง ทำให้เคอเอ๋อที่กำลังสวมกอดหลิงเทียนอยู่รู้สึกตัว และตอนนี้นางก็รีบผละออกจากอ้อมอกของหลิงเทียน กลับไปยืนข้างหลี่หลัวด้วยใบหน้าที่แดงก่ำจากความเขินอายอย่างหนัก ตามความทรงจำของต้วนหลิงเทียนคนเก่า ทำให้เขาค้นพบว่า ในขณะที่ฟางเจี้ยนกำลังใช้พลังทั้งหมดพุ่งมาโจมตีเขานั้น ความเร็วของมันกลับไม่ได้อยู่ในระดับที่ควรจะเป็นของระดับขั้นก่อกำเนิด ที่สามารถแสดงภาพร่างของแมมมอธโบราณสองตัว มันจึงตัดสินใจใช้ออกด้วยวิชาท่าร่างในช่วงเวลาที่คับขันที่สุด เพื่ออาศัยช่วงเวลาตกตะลึงเพียงเสี้ยวพริบตาในการตวัดกระบี่ นี่ต้องยกความดีความชอบให้กับความทรงจำของจักรพรรดิที่กลับชาติมาเกิด เพราะมันทำให้หลิงเทียนได้รับความรู้และวิชามากมาย จนทำให้เขานำมาใช้ประโยชน์ได้ถึงทุกวันนี้ ในยุคสมัยของจักรพรรดิที่กลับชาติมาเกิดทั้งสองชาติ วิชาท่าร่างนั้นนับว่าเป็นวิชาที่พบได้ทั่วไป มันยังไม่ได้หายากอย่างเช่นทุกวันนี้ หลิงเทียนอนุมานเอาว่า ในช่วงเวลาหมื่นปีที่จักรพรรดิได้ตกตายลง ก่อนที่จะกลับมาเกิดใหม่ครั้งที่สามในร่างของเขานั้น วิชาท่าร่างจำนวนมากได้สูญสลายหายไปในช่วงเวลาดังกล่าวจนแทบหมดสิ้น เด็กน้อย ข้าขอยลโฉมกระบี่ของเจ้าได้หรือไม่ ผู้อาวุโสหลี่หัวกล่าวถามกับต้วนหลิงเทียน ได้ครับ หลิงเทียนพยักหน้าก่อนที่จะชักกระบี่อ่อนสะเก็ดดาวตกม่วงออกมาจากฝักที่อยู่ในรูปเข็มขัดของเขาส่งมอบกลับให้ผู้อาวุโสหลี่หัว ปลอจากผู้แปลนะครับ ผู้แปลจะขอแก้บางอย่าง เนื่องจากผู้แปลมาแปลเอาตอนที่ สิบเก้า หลังจากนี้ให้ยึดตามนี้นะครับ หนึ่ง ทวีปของพระเอกในตอนนี้ขอใช้เป็นชื่อเมคาล่อง สอง คำว่าวิชา ทักษะ หรือเทคนิค มีความหมายเดียวกันนะครับ ผมจะใช้คำว่าวิชาเป็นหลัก จะใช้คำอื่นในกรณีที่ประโยคมันพูดซ้ำๆหลายครั้ง เพื่อความสละสลวยในการอ่าน สาม ระดับขั้นของวิชาของคนเก่าที่แปลเป็น เหลือง ล้ำลึก โลก สวรรค์ ผมจะขอเปลี่ยนเป็น ปฐพี ห้วงมหันต์ พิภพ และสวรรค์ สี่ วิชาหลักของพระเอกที่เป็นทั้งเทคนิคการบ่มเพาะร่างกายและพลัง เปลี่ยนเป็นเก้ามังกรจักรพรรดิสงคราม ห้า รูปแบบที่พระเอกฝึกฝนได้จากรูปแบบงู งูใหญ่ ขอเปลี่ยนเป็นรูปแบบอสรพิษ และก็พญาอสรพิษ ส่วนอย่างอื่นที่ไม่ค่อยใช้บ่อยและไม่ค่อยมีความสำคัญก็จะไม่ได้แจ้งนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปเลย หก ฝากติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ แจ้งข่าวนะครับ เรื่องสงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ผมจะลงทุกวันตอนเวลาสองทุ่มนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับ สงครามจักรพรรดิ